สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศของยามมื้อเช้านะครับชีวิตหมอลำครับ ตื่นเช้ามานึกว่ามันรถออกแล้วรถมันยังออกพี่น้องยังอยู่หม่องเก่าอยู่นะครับคนว่าเก็บเวทีบ่ทันแล้วนะครับเลิกประมาณ5 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้อยู่งานกาชาดยโสพี่น้อง นะครับ ก็เลยทำคลิปอัพเดทชีวิตหมอลำครับพี่น้อง ครับอัพเดทชีวิตหมอลำครับโอ้เฮ็ดพอวอแพ้แว่พี่น้อง ถ้ารถออกรถบ่ทันออก เลิกแต่เที่ยงคืนอาบน้ำขึ้นรถนอนตื่นเช้าขึ้นมารถยังอยู่หม่องเก่าอยู่ <laughs> รถไปไสมาไสแล้ว โอ้ยอันนี้ยังงาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นอนไปนี่
บ่
พันนอน
เฮ็ดแตกินนกก็แล้วขึ้นมากินยาเบาหวานบ่ได้นั่น
เฮ็ ดเที่ยงคืนพุ่นบ่
เที่ยงคืนหนึ่งข้าวบ้านก็มาพักผ่อนจักหน่อยก็ลงไปเฮ็ดนำก็แล้วนี่ตื่นขึ้นมาเมื่อย
เจ้ โอ้
เมื่อยตั่วมันเฒ่าแล้วเดะ
เจ้ เจงาพี่น้องเจสงา ไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ชีวิตหมอลำครับผู้นอนถาพอวอเพ่เว่ กะไร อันนี้ซ้อดำพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ซ้อดำโอ้คือสิหนาวเถอะเดี๋ยวนี้
หนาวอยู่ตัว
อี
เออหนาวอยู่
จังสั่นล่ะผู้เฒ่ามาเนี่ยก็หนาว
เออธรรมดาผู้เฒ่าหนังเหี่ยวหนังยานหนังบาง
ปวดโพบ่โม่เผา ปุ่นผู้ใส่ ผู้บ่าวสองคน เห็นบ่เห็นบ่
หากคนมึงเอ้ย หนี เออผู้ชายเหรอ
มันผู้ใส่สองคนอยู่ริมโขง <laughs> หยอกซ้อดำพี่น้อง
ลิ้มปงเลยลิ้มเนี่ยพี่ก็ว่า
ริมซี่โอ้ สวัสดีครับผมโอ้บ่ท่านหวัดดีกันเนาะโอ้
พักเด้เนาะจาดเท่าเลยเนี่ยที่ว่าว่าได้วัดดีเฮาอยู่
เจ้านอนผ่า เก็บเวทีพี่น้องเก็บเวทีบ่ทันแล้วครับ โอ้ใกล้สิแล้วแล้ว ลมดีครับพี่น้องมื้อนี้ เวทีใกล้สิแล้วแล้วนะครับท่าน อาจารย์ คอนวอยกำลังเก็บเวทีครับ งาน มางานนี่ว่ามันงานเดียวพี่น้อง5 6ก็สิแม่น มื้ออื่นวันที่ มื้อนี้วันที่4 4ก็5นี่ก็ยกเลิกเด้อพี่น้อง ก็ซ้ำออกมาลำงานเดียวพี่น้องเอ้ยไปเล่นไสก็บ่ได้ นะด้วยสถานการณ์เป็นแนวนี้นะครับ ซ้ำเป็นอาชีพที่ถูกลืมครับพี่น้อง กำลังเก็บเวทีครับตอนนี้ คอนวอยบ่ค่อยหลายพี่น้อง ครับทางอาจารย์คอนวอยกำลังเก็บ โอ้ นี่แหละชีวิตหมอลำพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้พระเอกพุทธเด้อพี่น้อง
พุทธตลาดครับ
พุทธพระเอกพุทธฝากเนี่ยฝากตัว พี่ๆน้องๆไว้ <laughs> คอนวอยบ่หลายพี่น้องเก็บเวทีแต่เที่ยงคืน นะครับเพราะว่ามันงานเขาเจ้ายากเนาะว่ามันงานเดี่ยวเขาเจ้าเลยบ่ค่อยมาคอนวอยก็ได้ บ่ได้ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องบ่จักนาทีก็แล้วๆนะครับ เออ เออ เอาก็โฆษณาให้เพิ่นเนี่ยตัวเนาะ
ว่าเขาเปิดตัวนี่
<laughs>
ว่าเขาเปิดตัวนี่เปิดตัวอยู่นี่
พระเอกพุทธย่างตลาด ฮิว อันนี้พระเอกซุ่มพี่น้องนี่ โอ้ คอนวอยหน่อยเห็นบ่บ่นี่
ครับผมนี่ครับมีจำนี้นะครับ
เฮ็ดมัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13คน14คน15คนครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ ทุกแผนกได้เลยครับ รวมแล้ว15คน
บ่
ครับ จะได้คือเก่าอะครับ ใส่เวลานิดจังหน่อยครับ
ได้คือเก่าหั่นล่ะ
ครับแล้วคือเก่า
มันบ่ฟ้าวนำละก็เลย
ครับ
ค่อยๆเฮ็ดไป
ให้มันมีหางเครื่องอาจสิฟ้าวอยู่ครับตอนนี้หางเครื่องบ่มี
หางเครื่องก็บ่มีอีกเครื่อง
เพิ่นเมื่อแล้วนะครับนะคันแม่นมีผู้สาวผู้สาวอิหยังจั่งซี้ก็สิมีฟ้าวกำลังใจฟ้าวเฮ็ดอยู่
ผู้สาวไสมีผู้สาวติ บ่มีดอก โอ้ย ครับ ยามมื้อเช้าครับพี่น้องยามมื้อเช้าครับ เลิกประมาณเที่ยงคืนเพราะว่าขึ้นเพิ่นให้5 ทุ่มครึ่ง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ พี่น้องทางอาจารย์คอนวอยกำลังเก็บเวที พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการทำงานของอาจารย์คอนวอย
ได้กองร้อยหนึ่ง
เอียงกองร้อยหนึ่ง โอ้ นะครับ ยามมื้อเช้าครับบรรยากาศยามมื้อเช้า เอ้า ซ้อดามนี่ล่ะ เห็นซ้อดามนี่ล่ะ โอ้ย ว่าแม่นนอนล่ะมาทำอะไรยังไงอีกนี่
อ๋อมาตากอากาศสิครับ
ตากอากาศลมเย็นๆบ่ อันนี้คือน้ำซีนบ่นี่
น้ำซีครับครับ
ว่ามันแม่น้ำโขง
น้ำชีจาก
น้ำชีไหลผ่าน
ต้นกำเนิดจากชัยภูมิ
อิหยังก่อ
มาจากชัยภูมิพระโขนง
ไหลมาจากชัยภูมิ
แม่น เทือกเขาภูแลนคา
เนี่ย
แม่นครับ
โอ้
ค่อยถามค่อย
ศึกษาประวัติ
แม่น
โอ้ศึกษาประวัติศึกษาประวัติศาสตร์คักเนาะ
เพราะว่าสารน้ำซีมาจากชัยภูมิ
ซ้อดามเลยนี่พี่น้อง
มันจะไปบรรจบกันอยู่แม่น้ำอยู่อำเภอวาริน โขงชีมูลโอ้แม่น้ำมูลตำบลซี ไปบรรจบกันอยู่อำเภอวารินจังหวัดอุบล แล้วก็ไหลลงแม่น้ำโขง
โอ้
ไหลสู่ประเทศลาว
แสดงว่าแม่น้ำซีนี่ต่อแม่น้ำโขงอยู่แล้ว
บ่ต้องไปบรรจบกันอยู่
บ่
วาริน
ผ่านวารินก่อน
ต้องพอวารินแล้วไปพ้อกันอยู่วารินแม่น้ำมูลกับน้ำซีประสานงานกันอยู่หั่นบรรจบกันอยู่หั่น
โอ้ โอ้ มี
แล้วก็ไหลลงแม่น้ำโขงไหลสู่ประเทศเวียดนามไปลาวพุ่น จบลงทะเลจีนแดง
โอ้แสดงว่าต่อกับแม่น้ำโขงอยู่บ่ใดอ่ะ
ต่อ
ต่อ โอ้ ซ้อดามพี่น้อง
ครับ
ซ้อมาดาม นะครับ สังเกตหน้าค่าตาเราไว้ มาอยู่น้ำศิลปินภูไทได้จักปีล่ะ
4 ปีนี่
มีปีที่4บ่อ๋อเจ้าดูดนปานนั้นบ่
แม่น
โอ้
แสดงว่าสมัครเล่นๆล่ะอยู่ไปอยู่มาอยู่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อยู่เลย
อยู่เลย
อายุเราก็บ่แม่นน้อยเด้อพี่น้อง
43อย่าง44แล้วครับ
โอ้43อย่าง44แล้ว นะครับ
คนอื่นสิว่าเต้นไหวอยู่ติโอ้ยสบายครับเต้นซื่อ
สบาย ยังสบายอยู่
ว่าซ้ำเต้นซื่อ
นี่แหละของแท้
ไปสมุนบ่ได้ เด็กน้อยบางคนน่ะ18
ไม่
19 ปียังบ่ได้สอนผมเด้อบอกไว้ก่อน ความจำมันขี้ร้ายกว่าผมอยู่เด้ เด็กน้อย18 19 ปีบางคนยังหมุนไม่เป็นอยู่ หมุนใส่บางคนยังบ่เป็นอยู่โอ้ย
มาอยู่ในวงนี่มีหน้าที่เฮ็ดอีหยังวงศิลปินภูไทพ่อใหญ่วี
โอ้ยหลายอย่างครับ
หลายอย่าง
หลักๆก็คือเต้น
เต้นหางเครื่อง
นี่เต้นหางเครื่องนี่ล่ะ แล้วก็ดูแลพระเอกนางเอก
ดูแลเพลงนางเอก
แม่นครับ
ดูแลแบบใด
ตั้งแต่หม่องนั่งหม่องนอนที่เราไปครับ
โอ้ หาหม่องนั่งให้เขา
หาหม่องนั่ง
โอ้
ต่อ เหลือเรื่องเดียวที่ยังไม่ได้เฮ็ดนะครับ
เฮ็ดหยัง
อาบน้ำกับเลี้ยงขี้เขา
อยากเฮ็ดอยู่บ่ตำแหน่งนี่
<laughs> แล้วจะอาบน้ำก็เหม็นขี้เขาซื่อนอกนั้นแม่นเบิด
เออ เคยว่ารับจ้าง ยกลังแบกลังปูหมองนั่งให้ พระเอกนางเอก เคยว่ารับจอบ วิเศษวงศ์นี่
โอ้ย ที่ว่ารับจอบเถอะ
ไปยัง
ไม่เมื่อยก็รับจอบ
<laughs> เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดคือคนมีกรรมมีเวร
<laughs>
คนมีกรรมมีเวรนำหมอลำเป็นสิล่ะ
โอ้ย
ถ้า คนว่าเก็บเวทีแล้วพี่น้องจังสิรถจังสิออกนะครับเนื่องด้วยว่าอาจารย์คนว่าเพิ่นมาหน่อยมื้อนี้ นะครับอาจารย์คนว่าเพิ่นมาหน่อย ไปเลย อาจสิช้าแหน่จักหน่อยเนื่องด้วยมันบ่มีงานนำล่ะ เพราะว่างานเขายกเลิกก็เลย เฮ็ดเล่นๆหัวๆไป โอ้นี่ ผู้ชายใหม่
โอ้ย
ผมก็ป่วยแต่ตอนนี้
ป่วย อะไรแบบนี้ก็ป่วย ขอลา เอากระเถาไปยังแล้วเถาผัวเถาอยู่โอ้ยก็เมื่อยก็
พี่น้องบ่ต้องถามได้ว่าเราเสียวผัวเอาเมียนะฮะ สมัยเป็นบ่าวแล้วรอเถอะเด้อไม่ใช่ดาบนี่ เดี๋ยวสิเอารูปเก่ามาให้เบิ่งกับพี่น้องอยากเห็น แต่ว่าเราหักบ่เอาเมียเรานั่นน่ะ ไปหาขึ้นรถขึ้นละ
ไปไปก่อนไปก่อน
ถ้าคือรถอยู่พี่น้องก็เลยอัปเดตสถานการณ์อัปเดตชีวิตหมอลำให้พี่น้องเบิ้งนะครับ แล้วจากนี้ก็เข้าสำนักงานนะครับบ่ได้ไปลำไสนะครับเนื่องด้วยว่าเขายกเลิกแล้ว ยกเลิกหมดแล้วไปนั่งลี่กินนี่ยังเห็นกล้องฟ้าวแล่นหนี โอ้ย หน้าตาแล้วล่ะคือน้องผม คือบอกคำมอดน้องผม อาจารย์คนไหวกำลังเก็บ เวทีอยู่พี่น้องก็บ่อยากเข้าไปสอบถามบ่อยากเข้าไปกวนผู้หลายให้เพิ่นทำงานนะครับ เขาน้อยกำลังพิจารณาญาณอยู่เลย
เนี่ยมันยังไม่ได้นอนอยู่เด้นี่
ฮะ
มันไม่ได้นอนอยู่เด้นี่
บ่ต้องนอนดอกอดเอา ถ้านอนไปนำทาง ครับเล็กๆน้อยๆครับ เอา นะครับเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ นะครับฝากกด Subscribe ให้นำแน่ นะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ